สวัสดีครับ วันนี้พบกับพี่อาร์ตกับรายการ The Best Talk อีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีที่เราจะมาคุยกับน้องพลอยนะครับซึ่งวางแผนจะไปเรียนต่อประเทศอเมริกา ปัจจุบันนี้ก็คือน้องพลอยเนี่ยได้วีซ่าเรียบร้อยแล้ว ก็จะเดินทางไปอเมริกาเร็วๆนี้นะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกเรื่องของการเตรียมตัวเรื่องของการสัมภาษณ์วีซ่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกับน้องพลอยกันนะครับ อ่าสวัสดีครับน้องพลอยครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับอ่าสบายดีหรือเปล่าเอ่ย
สวัสดีค่ะ
เอ่อพี่อาร์ตนะครับจาก The Best ครับวันนี้พี่ก็จะมาคุยกับน้องพลอยเรื่องด้วยที่เราไปสัมภาษณ์ของวีซ่าอเมริกาเพิ่งเสร็จวันมาเพื่อที่จะไปเรียนต่อนะครับก็วีซ่าก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นพี่จะให้น้องพลอยแนะนำตัวนิดหนึ่งก่อนละกันว่าปัจจุบันนี้เป็นใครทำอะไรยังไงอยู่นะครับ
หนูชื่อพลอยนะคะตอนนี้อยู่ม .สี่ ค่ะอยู่ที่โคราชค่ะแล้วก็กำลังจะไปเรียนต่อที่ Tacoma Community College ที่วอชิงตันค่ะ
ของน้องพลอยที่วางแผนไปเรียนนี่จะไปเรียนเกี่ยวกับอะไรครับ
ไปเรียน Business ค่ะ
อ่าทำไมน้องน้องพลอยถึงเลือกเรียนหลักสูตรนี้ครับ
ก็คือที่หนูเลือก Business เนี่ยเพราะว่าที่บ้านมีธุรกิจด้วยค่ะแล้วก็ที่เลือกเรียนเป็น Community College two plus two course เนี่ยเพราะว่ามันจะเรียนจบเร็วแล้วก็ ไม่ต้องเสียเวลาเรียน High School อะค่ะก็คือข้ามไปได้เลย
อ๋อ อ๋อก็คือที่น้องพลอยวางแผนก็คือบอกว่าเราเรียนไม่ต้องจบ high school ก็คือสามารถที่จะใช้ตัวเนี้ยเพื่อไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยเลยก็ประหยัดเวลาด้วยใช่ไหมครับประมาณนั้นแล้วก็ตอนที่ตัดสินใจน้องพลอยทำไมถึงตัดสินใจเป็นของทาโกม่าครับ
คือตอนแรกอะค่ะหนูจะสอบเกรดก่อนตอนแรกแล้วทีนี้หนูก็เลยไป search ว่าเออสอบ จี อี ดี เนี่ยมันยังไงแล้วทีนี้ก็เห็นของ The Best อะค่ะลงรายละเอียดเกี่ยวกับการสอบอันนี้หนูก็เลย add ไลน์ไปว่าแบบเออไปที่จะแบบเออสมัครสอบอันนี้พี่เขาก็ให้คำแนะนำดีค่ะว่าแบบเออมันคือการสอบยังไงมันดียังไงนู่นนี่นั่นแล้วทีนี้เหมือนคืนนั้นนะคะมันเป็นเหมือนข้อความอัตโนมัติมันขึ้นมาว่าเรียน
ครับ
Community College ที่วอชิงตันหนูก็แบบ
ครับ
อายุสิบหกเรียนได้เรียนจบเร็วเอ้ยอันนี้ก็น่าสนใจหนูก็เลยแบบสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะแล้วก็ที่เลือกทำว่ามัน
ครับ
มีสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะครบให้นักเรียนค่ะ
ตอนแรกก่อนที่น้องพลอยตัดสินใจจะเรียนต่างประเทศเนี่ยเอ่อเคยคิดถึงประเทศอื่นหรือเปล่าหรือว่าทำไมต้องเป็นประเทศอเมริกาเท่านั้นที่ที่เราวางแผนไปเรียนนะครับ
เคยเคยนึกถึงประเทศอื่นด้วยค่ะแต่ว่าอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศแรกในใจอะค่ะก็แล้วแล้วพอเห็นว่ามีเออมี
ครับ
community college ข้อดีข้อดีมันเยอะมากอะค่ะมี หลายคณะให้เลือกเรียนอะไรเงี้ยค่ะก็แบบเหมือนแม่กับพ่อก็แบบเออเห็นด้วยอะค่ะ
ก็ถือว่าอเมริกาก็เป็นประเทศที่มีทางเลือกหลากหลายนะน้องพลอยก็ดูตั้งแต่แรกๆแล้วรัฐวอชิงตันเนี่ยที่ที่น้องพลอยแบบตัดสินใจไปเรียนรัฐเนี่ยทำไมเราต้องถึงไปที่รัฐวอชิงตันนะครับ
หนูก็ไป search มานะคะว่าแบบเออแต่ละรัฐมันมีจุดเด่นยังไงบ้างความปลอดภัยมันยังไงนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็บอกว่าความปลอดภัยของรัฐเนี้ยมันสูงค่ะแล้วก็เป็นเป็นรัฐที่มีบริษัทที่ดังๆอะค่ะเยอะมากแล้วหนูก็แบบสนใจด้านนี้ด้วย
ครับ อ๋อโอเคเพราะเราเลือกเรียน business นะครับก็บอกว่าอ๋อวอชิงตันนี่ก็มีเหมือนว่าธุรกิจอะไรค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะน้องอาจจะได้แบบเออได้ประสบการณ์นะครับทั้งจากเรียนและอาจจะเรื่องโอกาสเรื่องของการฝึกงานด้วยนะครับน้องพลอยวางแผนในอนาคตยังไงบ้างถ้าสมมติเราเรียนจบหลักสูตรเอ่อจนถึงปริญญาตรีนะครับหลังจากนั้นเราเราวางแผนเกี่ยวกับอนาคตเรายังไงเอ่ย
plan ไว้ว่าจะกลับมาช่วยธุรกิจของที่บ้านนี่แหละค่ะ product อะไรเป็นของตัวเองสักสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะ
อืม <laughs> ครับผมโอเคก็ถือว่าดีเลยเราก็ได้แบบเอ่อใช้ความรู้อะไรของตัวเองเนาะประมาณนั้นที่มาต่อเติมต่อยอดธุรกิจของเราที่บ้านเราไปอยู่นะครับตอนนี้พี่ก็มีน้องๆหลายคนอาจจะเป็นราวคราวเดียวกับน้องพลอยเนี่ยเขาก็สนใจนะครับเขาอยากที่เลือกสมัครเรียนอะไรต่างๆเรื่องวีซ่าต่างๆเนี้ยก็ช่วงนี้อาจจะมีหลายคนที่เขามีความกังวลเหมือนกันพี่ถามน้องพลอยอย่างนี้ดีกว่าว่าตอนแรกที่เราจะสมัครเรียนกับยื่นวีซ่าเนี่ยน้องพลอยเนี่ยมีความกังวลเอ่อเรื่องวีซ่าเรื่องการเรียนอะไรยังไงบ้างครับการสมัครเรียน
คือหนูกังวลเรื่องวีซ่ามากค่ะมากแบบ
อืมครับ
คือหนูอะคือใจหนูมันไปอยู่นู่นแล้วอะค่ะแล้วหนูก็แบบจังหวัดต้องผ่านคือหนูก็แบบก็ก็ถามพี่เลี้ยงหนูอะค่ะว่า
<laughs> ครับ
เออไปไปลาออกเลยได้ไหมเขาเขาก็มาว่าแบบเอ้าแล้วถ้าวีซ่าไม่ผ่านล่ะแต่ว่าพวกเอกสารอะไรเงี้ยค่ะก็คือเตรียมไปครบเพราะว่าพี่ๆเตรียมให้ครบ
ครับ อ่าส่วนส่วนมากน้องพลอยก็จะได้คุยกับพี่ท็อปนะฮะในในเรื่องของทางศูนย์ The Best เนี่ยได้ช่วย support อะไรน้องพลอยอะไรยังไงบ้างรู้สึกประทับใจอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
ประทับใจทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่าหนูแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างก็คือครบเลยค่ะหนูก็มีหน้าที่เอาพวกเออสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนอะไรเงี้ยค่ะก็แบบสแกนส่งให้พี่พี่ก็ก็คือรวบรวมให้หนูไปสัมภาษณ์วีซ่าก็คือหนูแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย
อีกอย่างหนึ่งที่คนหลายคนอยากจะทราบเมื่อกี้น้องพลอยบอกว่ากังวลเรื่องวีซ่าละตอนที่น้องพลอยไปสัมภาษณ์วีซ่าเนี่ยเออรู้สึกยังไงบ้างพี่ถามก่อนว่าตอนที่เราเข้าไปสัมภาษณ์วันนั้นมีความตื่นเต้นมีความเอ่อประหม่าหรือว่าเราเตรียมความพร้อมอะไรยังไง
คือหนูกล้าพูดเลยนะคะว่าหนูอะแบบเตรียมความพร้อมหนักมากจริงๆค่ะเพราะว่าหนู
อืม
คือหนูแบบคุยกับตัวเองทุกวันว่างตอนไหนก็พูดว่างตอนไหนก็พูดจดสคริปต์ไว้ในโทรศัพท์อะค่ะแล้วก็คือเหมือนเป็น guideline ให้เรานึกคำตอบของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ท่องไปก็คือวันไปทำวีซ่ามันสถานทูตอเมริกาเขาค่อนข้างเข้มงวดอะค่ะห้ามเอาอะไรเข้าไปเลยเอาเข้าไปได้แค่เอกสารอะไรเงี้ยค่ะก็มีด่านตรวจมีอะไรคือหนูก็ตื่นเต้นมากๆค่ะเพราะว่าคนที่เขาสัมภาษณ์ข้างหน้าหนูอะค่ะมันไม่มีใครผ่านเลยผ่านกันแค่ประมาณสองคนนะคะข้างหน้าหนูอะค่ะพอพอถึงคิวสัมภาษณ์ก็คือมันมันต้องมีความมั่นใจอะค่ะใช่
อ่าของน้องพลอยนี่สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยค่ะ
อืมอ๋อแสดงว่าเราเตรียมตัวมาดีโอเคครับก็หลังจากนั้นเนี่ยตอนที่เขาเขาสัมภาษณ์เสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกผลวีซ่าตอนนั้นน้องพลอยรู้สึกยังไงเอ่ย
หนูดีใจมากค่ะแต่ว่าหนูต้องคีปลุก
เออหลังจากวีซ่าผ่านเรียบร้อยเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเตรียมตัวเรื่องการเดินทางละของน้องพลอยนี้เอ่อจะบินเมื่อไหร่เอ่ย
วันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ
อ๋อโอเคก็ยี่สิบเจ็ดธันวาที่จะใกล้จะถึงแล้วเนาะนะครับแล้วเรื่องการจัดการที่พักเรื่องตั๋วอะไรยังไงน้องพลอยนี้อ่าได้จัดการหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคก็ไม่ได้มีปัญหานะครับจะถามน้องพลอยดีกว่าว่าสำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนเหมือนน้องพลอยอะไรเงี้ยครับน้องพลอยจะมีคำแนะนำยังไงบ้างเรื่องของการเตรียมตัวหรือของการวางแผนอะไรยังไงครับให้สำหรับคนที่สนใจ
คือที่หนูไปเรียนเป็น community college ใช่ไหมคะไม่ใช่ไม่ไม่ได้ไปต่อ high school แบบมสี่มห้ามหก ก็คือไปเรียนข้ามมปลายไปเลย ให้ลองไปหาข้อมูลค่ะสำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็พี่ๆ The Best ก็ลงรายละเอียดไว้ใน Google ค่ะ
มีอะไรก็สอบถามพี่ๆทาง The Best ได้นะครับ พี่ๆ The Best ก็จะมีทีมงานช่วยช่วยเหลือ support อยู่แล้วนะครับในช่วงนั้นในนามของ The Best ก็เป็นกำลังใจให้น้องพลอยนะครับเลือกขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็เรียนให้ประสบความสำเร็จยังไงเดี๋ยวช่วงที่อยู่อเมริกาถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราได้คุยกันอีกครั้งยังไงขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบ
โอเคครับวันนี้หลังจากเราคุยกับน้องพลอยนะครับน้องๆหลายคนก็อาจจะได้เรื่องของการวางแผนการเตรียมตัว และเรื่องการสัมภาษณ์วีซ่าด้วยเช่นกันนะครับน้องๆหลายคนอาจจะเรียน high school อยู่นะครับหรือม สี่ ม ห้านะครับที่วางแผนจะไปเรียนต่อ High School Completion ที่อเมริกาต่างๆเนี้ยนะครับก็จะได้เรื่องของการประหยัดเวลาเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยเหมือนกันสำหรับวันนี้พี่อาร์ตขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe YouTube Channel ของทาง The Best นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีสาระดีๆอะไรเกี่ยวกับการเรียนต่อต่างประเทศเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับขอบคุณครับ